หลังจากวันนี้เราจะเห็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ว่าโลกอาชีพมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว บางอาชีพจะหายไปจากประเทศ และจะเกิดอาชีพใหม่ แต่เราเอา VUCA World เนี่ยมาจับ สืบเนื่องจากทางรัฐบาลครม.จะจัดเอเปกในปลายปีนี้ เพราะฉะนั้นทุกแท่งเนี่ยทุกกระทรวงก็จะต้องมีแผนในการขับเคลื่อน ในส่วนโจทย์ของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็เป็นห่วงในเรื่องการศึกษาการมีงานทำในอาชีพที่เกิดใหม่บังเอิญเราโชคดีว่าในความโชคร้ายก็มีโชคดีก็คือในเรื่องของโควิด -19 ที่เกิดขึ้น เรื่อง digital disruption แล้วก็สารพัดปัญหาซึ่งเราเรียกปัญหาเหล่านี้เรียกว่า VUCA World นี่ VUCA World มาภายใต้โลกความผันผวน เราก็เลยมาเป็นโจทย์ที่จะดำเนินการครั้งนี้ แล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาทรัพยากร อันนี้ไม่ใช่มาจากสภานะฮะ มาจากการ request ของเยาวชนในสมาชิกเอเปกที่เกิดขึ้น แต่ว่าโจทย์ของเราคือว่า VUCA World แต่โจทย์ของเอเปกก็คือว่าโลกอาชีพที่เปลี่ยนไป อาชีพที่จะหายไปอย่างเช่นนักการบัญชี เพราะเขามีโปรแกรมอย่างนี้ เมื่อก่อนทำไมเราต้องเรียนบัญชีเยอะแยะ ต้องไปสอบพนักงานบัญชีต่างๆ ในวันนี้เราก็ response ข้อคำถามของเยาวชนใน 21 เขตเศรษฐกิจที่เป็นสมาชิกเอเปกว่าเขา 1. ต้องการการศึกษารูปแบบไหนในการเข้าสู่มีงานทำ 2. โลกของการทำงานผู้ประกอบการต่างๆ จะปรับตัวอย่างไรที่จะให้เตรียมความพร้อมของภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ในเรื่องของแรงงาน non-skill อ่ะเช่น ประเทศญี่ปุ่น คุณมีมุมมองด้านการศึกษาในการพัฒนาเยาวชนเพื่อเข้าไปสู่การมีงานทำอย่างไร ภาคที่ 2 ในกลุ่มภาคอุตสาหกรรม คุณจะรองรับกำลังคนแล้วมาพัฒนาอย่างไร เพื่อให้อยู่ในโลกที่เกิดความผันผวน วันนี้ก็จะมาเชื่อมต่อกันตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีว่า จะทำยังไงให้ 21 ประเทศเศรษฐกิจเนี่ย balance และ connect ให้ได้ คือผลจากการประชุม 2 วันเนี่ยสัปดาห์หน้าเราจะบอกว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของโลกเนี่ยมันควรไปในทิศทางใด เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญตรงนี้มันเป็นแค่การสตาร์ทเริ่มต้น มันคือแผนงานที่ต่อเนื่องไปถึงเอเปกเพราะฉะนั้นมันเป็นหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นกระทรวงต่างประเทศกระทรวงอุตสาหกรรมคุณก็ต้องเตรียมลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน แต่ในส่วนของกระทรวงศึกษาที่ท่านรัฐมนตรีท่านรับผิดชอบท่านสั่งการมาคือว่าให้คุณมีแผนยังไงที่จะพัฒนา วันนี้ทำไมเราเอาเรื่องของเทคโนโลยีมาโชว์ให้เห็นเรื่องของ robot มันก็คือโลกอาชีพที่เปลี่ยนไป แล้วก็คนที่เข้าประชุมนอกจากมีกลุ่มสมาชิกเอเปกแล้วก็จะเป็นสมาชิกในประเทศไทย เช่น ทางสภาอุตสาหกรรม หอการค้าทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งผู้แทนทูตทางการศึกษา วันนี้ก็จะมาเข้าร่วมประชุมกันทั้งหมดครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ